วันนี้กบทำความสะอาดกล้วยไม้นะคะ แล้วก็เติมน้ำให้กับกล้วยไม้ค่ะ มาเจอต้นกระบองเพชรต้นนี้อีกแล้วค่ะทุกคน เขาเป็นดอกตลอดปีใช่ไหมคะเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเป็นดอกอยู่ค่ะ ทั้งๆที่อากาศก็หนาวนะคะ ดูยังมีอีกหลายดอกเลยค่ะ ตั้งแต่คลิปจำไม่ได้ว่าคลิปที่เท่าไหร่แล้วตอนนั้นที่เอาให้ดูนะคะ หลังจากนั้นมาเขาก็หายเงียบไป แล้วก็มาเป็นอีกค่ะทุกคน ดูสิ สามฟอง มีแต่ฟองใหญ่ๆ แค่นี้เหรอ โอ้ยหนาว สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับกบค่ะแม่บ้านเบลเยียมนะคะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ ทุกคนออกไปเดินแป๊บเดียวมือกบนี่เย็น เย็นมากเลยค่ะ ที่เห็นเนี่ยคือแสงหน้าต่างนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาดีหน้ากบไม่เปิดข้างหลังอีกเดี๋ยวทุกคนจะมองไม่เห็นหน้ากบค่ะ เพราะว่ามันจะขาวเกินไปนะคะ ไม่มีแสงแดดค่ะ แต่ก็คล้ายๆกับว่าเมฆอึมครึมเหมือนเดิมค่ะ ประมาณนั้นนะคะ วันนี้มาพร้อมกับสาระมากๆค่ะ สาระสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วอยากทำบัตรประชาชนนะคะ คลิปนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับการทำบัตรประชาชนที่หมดอายุนะคะ ของกบเนี่ยเป็นบัตรที่จะหมดอายุภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ กบก็เลยต้องขอจองคิวทาง ออนไลน์ค่ะ ขอออนไลน์นะคะ จองคิวผ่านอีเมลค่ะ เพราะโทรศัพท์ไปแล้วก็ไม่มีคนรับอยู่สักครู่หนึ่งก็เลย กลัวว่าคิวมันจะยาวก็เลย มีการนัดหมายทางอีเมลเลยค่ะ แป๊บเดียวมีข้อความเด้งขึ้นมา ให้เราสามารถจองล่วงหน้าได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตนะคะ สถานทูตไทยในเบลเยียมค่ะ ก็เข้าไปเสร็จแล้วก็เลือกวันที่เราจะทำการนัดเข้าไปทำบัตรประชาชนนะคะ วันนี้กบก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ออกเดินทางไปที่บรัสเซลส์แบบรถไม่ติด เพราะว่ารถเขาจะติดเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงเวลาที่คนไปทำงานนะคะ ออกไปแต่เช้ากะว่าไปถึงน่าจะไม่สายนะคะ เสร็จแล้วก็ไปถึงบรัสเซลส์ก่อน 1 ชั่วโมงเลยค่ะทุกคน เพราะว่าGPS พาไปอ้อมเมืองค่ะ ไม่ได้ขับไปตรงเข้าไปในเมือง พอเราขับไปถึงเร็ว 1 ชั่วโมง ที่จริงเราก็เข้าไปรอที่สถานทูตนะคะ มันปกติแล้วมันเข้าไปนั่งรอไม่ได้ค่ะทุกคน เราต้องไปให้มันทันเวลา แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไปก่อนได้1ชั่วโมงเหมือนที่กบไปนะคะ คุณพี่เขาก็น่ารักนะคะ คุณพี่เจ้าหน้าที่เขาก็อนุโลมให้เราไปนั่งรอข้างในนะคะ เพราะว่าข้างนอกไม่มีเก้าอี้นั่งแล้วก็ มันหนาวนะคะ กบขับรถเข้าไป ถึงสถานทูตก็เร็วไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ กลัวว่าจะหาที่จอดรถไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะสถานทูตของไทยนะคะ แล้วก็สองข้างทางเนี่ยเราก็สามารถเลือกจอดรถได้เลยค่ะ แล้วก็ไปจ่ายเงินกับเครื่องคิดเงินใช่ไหมคะ และเราต้องการที่จะไปจอดตรงนี้แหละค่ะ คือใกล้สุดแล้วจะได้เดินไปนะคะ กบก็ได้จอดรถประมาณ 300 เมตรค่ะ ซึ่งก็เดินไม่ไกลใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชนเนี่ยจากการที่กบได้หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าเราสามารถทำได้ก่อนบัตรหมดอายุ 60 วันค่ะ ซึ่งของกบเนี่ยก็เข้าเกณฑ์นะคะ เดือนหน้าบัตรประชาชนของกบก็จะหมดอายุใช่ไหมคะ ก็ไม่ถึง 60 วัน กบก็สามารถทำก่อนที่บัตรจะหมดอายุได้เลย หรือถ้าบัตรประชาชนของเราหมดไปแล้ว ภายใน 60 วันนะคะ ถ้าเราทำภายใน 60 วันหลังจากที่บัตรเราหมดอายุนะคะ เราจะไม่เสียค่าบริการเลย แต่ถ้าหลังจากที่บัตรของเราหมดอายุไปแล้ว แล้วก็เลย 60 วันไปแล้วนะคะ ตอนแรกกบหาข้อมูลมาว่าเราน่าจะจ่ายไม่เกิน 100 บาท พอไปดูที่อีกเว็บไซต์หนึ่งเขาก็บอกว่าปรับประมาณ 200 บาทนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาปรับอยู่ที่ 100 หรือ 200 บาทนะคะสำหรับคนที่บัตรหมดอายุเกิน 60 วันค่ะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ในการทำบัตรประชาชนที่หมดอายุเหมือนกบนะคะ ไม่ใช่บัตรประชาชนที่หายนะคะ ส่วนคนที่บัตรประชาชนหายนั้นก็คือต้องมีใบแจ้งความจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะคะ ไปแจ้งความแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขียนว่าบัตรประชาชนไทยสูญหาย ให้เขาเขียนตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็เอาตัวนั้นนะไปที่สถานทูตด้วยค่ะ ส่วนของกบเนี่ยเป็นบัตรประชาชนที่หมดอายุเนาะ มาดูเอกสารค่ะ ว่ากบเตรียมอะไรไปบ้าง อันนี้กบเขียนไว้เลยนะคะ กลัวลืมค่ะ กลัวว่าจะไม่ถูกต้องนะคะ ก็ขออ่านเลยนะคะ อันดับแรกก็คือบัตรประชาชนใบเดิมค่ะ ใบของเราที่จะหมดอายุนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายสำเนาไปด้วยค่ะ 1 ฉบับค่ะ แล้วก็อันที่2พาสปอร์ต พาสปอร์ตใช้แค่สำเนานะคะ แค่ 1 ฉบับเหมือนกันค่ะ อันที่ 3 ก็คือ บัตรประชาชนของประเทศที่เราอยู่ก็คือของกบใช้บัตรประชาชนเบลเยียมนะคะ ใช้สำเนาเหมือนกันค่ะ ใช้เฉพาะสำเนา1ใบค่ะ แล้วก็มีแบบฟอร์มสำหรับยื่นคำร้องขอทำ บัตรประชาชนใบใหม่นี้นะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ สถานทูตได้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีหัวข้อให้เราเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราจะทำบัตรประชาชน แล้วก็คลิกเข้าไปเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้เราดาวน์โหลดลงมาค่ะ แล้วเราก็ปริ้นออกมาเลย พอดีที่บ้านมีเครื่องปริ้นนะคะ ก็ปริ้นออกมาแล้วก็เขียนทุกอย่างจากที่บ้านเราเนี่ย เพื่อที่ได้ไปยื่นง่ายๆค่ะ ไม่ต้องไปยื่นกรอกที่นู่นนะคะ ที่ สถานทูตเขาก็มีค่ะ <laughs> สำเนาไปไอใบตัวนี้นะคะ แล้วก็ ใบทะเบียนครอบครัวค่ะอันนี้กบไม่แน่ใจว่า แต่ละที่มันจะเหมือนกันไหมนะคะ อันนี้ของกบที่อยู่เบลเยียมเนี่ยเขาขอใบทะเบียนครอบครัวค่ะ ส่วนคนที่แต่งงานคนที่แต่งงานอยู่ที่ประเทศไทยก็ใช้ใบทะเบียนสมรสประเทศไทยนั่นเลยค่ะ ส่วนของกบเนี่ยกบแต่งงานที่เบลเยียม กบก็ให้สามีเนี่ยไปขอที่อำเภอค่ะ คล้ายๆกับใบทะเบียนครอบครัว คล้ายๆบ้านเราเป็น ทะเบียนบ้านนะคะ ประมาณนั้น ไปขอที่อำเภอเสร็จแล้วก็ให้นายอำเภอเซ็นด้วย มีลายเซ็นด้วย บางอำเภอบางพื้นที่เขาก็ไม่จำเป็นกับลายเซ็นนะคะ แต่ของกบเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่อำเภอเขาแนะนำว่าถ้าจะให้จริงให้ชัวร์ก็คือให้นายอำเภอเซ็นไปด้วย วันที่กบไปอำเภอครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่กบไปหาหมอฟันแล้วกบก็แวะไปที่อำเภอกบก็ขอใบตัวนี้แหละค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเอกสารทะเบียนครอบครัวของอำเภอค่ะ ก็ให้แฟน ไปยื่นขอมา แล้วก็ตัวนี้ก็เอาไปยื่นด้วยนะคะ เอาตัวจริงไปเลยค่ะ เอกสารก็จะมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ แค่ 5 อย่างแค่นั้นเองนะคะ ตอนแรกกบเตรียมทะเบียนบ้านไปด้วย ใบเปลี่ยนชื่อไปด้วย ใบอะไรเยอะแยะ เผื่อว่าเขาจะเรียกนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เรียกค่ะ เขาก็ขอแค่นี้แหละค่ะ ก็มาถึงค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมของกบเนี่ยไม่เสียเลยค่ะ ฟรีค่ะ เพราะว่าเหลือวันไม่ถึง 60 วันนะคะแต่เราต้องคืนบัตรประชาชนเก่าเราเนี่ยให้กับสถานทูตไปนะคะ แล้วเราก็จะได้บัตรประชาชนใหม่ในวันนั้นเลยค่ะ ส่วนคนที่บัตรหมดอายุแล้วก็สูญหายนะคะ จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 5 ยูโรค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำดำเนินการก็ไม่นานนะคะ กบกะว่าน่าจะประมาณ 15 นาทีค่ะเราเข้าไปในห้องเล็กๆนะคะ ไปยื่นเอกสารเสร็จแล้วก็ พิมพ์ลายนิ้วมือด้วยค่ะ ทั้งซ้ายและขวา เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป พอเราถ่ายรูปเสร็จ เราก็ไปนั่งรอข้างนอกค่ะ น่าจะประมาณ 5 นาที พี่เขาก็เรียกชื่อเราเข้าไปดูบัตรใหม่ของเราค่ะ ดูบัตรใหม่เราว่าถูกต้องไหมชื่อถูกต้องไหม เลขรหัสถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็เซ็นชื่อแล้วก็รับบัตรออกมาเลยค่ะ ไม่มีค่าบริการอย่างที่บอกนะคะของกบ จะไปกี่ครั้งพี่เจ้าหน้าที่ที่นั่นก็นิสัยดีนะคะ ต้อนรับดีคุยดีค่ะ อาจจะโดนเอ็ดไปบ้างนะคะ ครั้งนี้ 2 ครั้ง 3 ครั้งที่ไปก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คิดว่าจะมีอีกแน่ๆค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าใบพาสปอร์ตกบจะหมดอายุอีกแล้วค่ะ <laughs> ก็ยังจะใช้คำเดิมอยู่นะคะว่ายุ่งค่ะยุ่งมากๆค่ะช่วงนี้ <laughs> ยังยุ่งเหมือนเดิมค่ะ อย่างเมื่อวานก็ เรียนค่ะ เมื่อวานกบมีเรียนนะคะ เรียนจนถึงเย็นเย็นจนมืดถึงบอกว่ามืดเลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นวันเกิดลูกสาวคนเล็กด้วย ก็คอยตอบคอมเมนต์ตอบ Messenger เขาส่งรูปมาไปกินอะไรนู่นนี่นั่นกับเพื่อนเขานะคะ คอยจ่ายตังค์นั่นแหละค่ะ <laughs> คอยจ่ายตังค์ค่ะ เวลาที่ลูกๆเขาไปกินชาบูกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแม่ต้องรอจ่ายตังค์ค่ะ เมื่อวานนี้ยุ่งนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปสถานทูตใช่ไหมคะ แล้วก็เว้นอีกวันนึงพรุ่งนี้อาจจะว่างๆค่ะ อาจจะทำขนมหวานกินนะคะ เพราะว่ามีฟักทองอยู่น่าจะบวชฟักทองค่ะพรุ่งนี้ แล้วก็ ถัดจากนั้นอีกวันหนึ่งก็เป็นวันเกิดคุณครูจากคลิปที่แล้วที่กบบอกว่ากบจะไปเซอร์ไพรส์คุณครูนะคะ วันเกิดคุณครูเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอมามากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่รู้ว่าจะกล้าถ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละเพราะว่าเราไม่รู้จักใครเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ถ่ายเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ทุกคนยังไงก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อยากจะมาพูดสาระเล็กๆน้อยๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะเผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่อยู่ต่างประเทศ เผื่อเป็นแนวทางค่ะ หรือไม่คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยก็จะได้เข้าใจว่าเฮ้ยคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเวลาที่ไปทำบัตรประชาชนเนี่ยเขาทำยังไงเขาไปยังไงเขามีเอกสารเตรียมอะไรไปบ้าง เหมือนประเทศไทยไหมง่ายยากเหมือนกันไหมนะคะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของกบนะคะ ที่ไปทำบัตรประชาชนที่นี่ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้บัตรประชาชนใบใหม่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นเพื่อนกันมาพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ แล้วก็ FC ที่ติดตามเหนียวแน่นคอยให้กำลังใจกับครอบครัวของเรานะคะ เดี๋ยวกบจะนำสาระดีๆ แล้วก็ชีวิตที่ไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าอะไรมากมายนะคะ ทุกคนเป็นชีวิตที่เรียบง่าย สบายๆอยู่ในต่างแดนนะคะ ถ้าเกิดว่ากบมีเรื่องราวอะไรดีๆ เดี๋ยวกบจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังอีกนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หนาวมากเลยค่ะ มือเย็นๆ ขนาดอยู่ใกล้เตาผิงนะคะเนี่ย